ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วครับ เมื่อกี้เราแวะที่บ้านลุงโฮมา เดี๋ยวเรามาที่นี่ต่อครับ ห่างกันประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ นี่ นะครับ เป็นเหมือนหมู่บ้านเวียดนามครับย่อมๆนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าชมด้านในครับ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าด้วยครับ ไม่เสียค่าเข้าเลยฮะ เป็นลักษณะนั้นนะครับ นะมีชุดให้ถ่ายรูปครับ เนี่ยอนุสรณ์ประธานโฮจิมินห์ มีภาษาไทยและภาษาเวียดนามครับ นี่ เลขาธิการใหญ่พงพัก ประธานเหงียนฟูจอง โอ้โห ไปฮะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะครับ แล้วแต่จะบำรุง อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ โอ้พื้นที่เจ็ดไร่อ่ะในเนี้ย ใครเดินไปทางไหนก่อน
ขึ้นไปคารวะแล้วก็วนซ้าย
อ๋อ กรุณาถอดรองเท้าครับ เขาบอกพื้นที่เจ็ดไร่อ่ะครับ ที่นี่เดี๋ยวเราค่อยๆชมไปครับ กรุณาถอดรองเท้าครับ เดี๋ยวไปชมด้านในก่อน โอ้โห นี่ครับ เนี่ยฮะลุงโฮ ตีคล้องกันหน่อยครับ หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าหกเก้า
นกมันมาทำรังที่
อ่า ขอโทษทีครับ นี่ ชุดเวียดนามสวยๆนะ อ๋อ ประมาณนี้ฮะ ประตูก็สวย ไปเดี๋ยวเราไปชมโดยรอบกันต่อครับ ไป นี่ฮะ สักการะลุงโฮเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ ออกซ้ายไปนะครับออกซ้ายไป โอ้โห เหมือนสวนสาธารณะเลยเนาะที่นี่
ไปถึงก็ไปเลี้ยงหมอนจ้า
อ่า นี่ไง เขาจำลองมาจากนี่นะจำลองมาจากบ้านลุงโฮเมื่อกี้นะ แล้วขนาดเดียวกันเลย นี่ฮะจำลองจากบ้านลุงโฮเปรียบเลย อืม ขนาดภายในครับ เหมือนกันเปรียบ นี่ครับมีตู้บริจาคนี่ อืม อันนี้ อันนี้เป็นเป็นไม้นะเป็นไม้อะไรเนี่ย แต่ของดั้งเดิมจะเป็นดินขอ นี่เหมือนจะเป็นไม้แล้วครับเนี่ย ไป ไปไปไป
ไม่ชอบหมูกระจงค่ะ
อืม อืม
ไม่ชอบหมูกระจงเลย
ไปไหนต่อตันแค่นี้เหรอ
มันจะไม่กล้านั่ง
ภูเขาจำลอง งบประมาณล้านสี่เลยเนี่ย ตรงนู้นไปไม่ได้แล้วจะตันแล้วเนี่ย
อืม
เขาบอกกี่ไร่นะเจ็ดไร่เหรอ
เจ็ดไร่
นี่เป็นภูเขาจำลองนะเนี่ย ช่วยทำได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย
เงินมันก็ทำได้
<laughs>
เป็นภูเขาทองเลยก็ได้
มีนกด้วยเนี่ยนะ มีนกนะ
นกจริงเหรอ
นั่นไงนกไงนะสีเหลืองนะ
นกปลอม
นกฟาร์ม
ต้องถ่ายแบบนี้ตรงนี้มาเลยเนาะ
โอ้โหภูเขาจำลอง อืม มีถนนขั้นกลาง ฮะอะไรเป็นมันตกเนาะ
สวยไหม
ห้องน้ำตรงนี้ครับ กรุณาถอดรองเท้า โอ้ห้องนี้ครับ เป็นห้องแสดงนิทรรศการ ภาพเก่าๆทางประวัติศาสตร์ ไปไปชมด้านในกันครับ แค่นี้เจ็ดแค่เจ็ดเจ็ดไร่แค่นี้เหรอ แค่นี้เจ็ดไร่เหรอ เป็นกำแพงเลยนะ กำลังทำทำข้างใน นี่ เนี่ยเดินเดินแล้วก็มีเพลงเวียดนามเปิดคลอไป
งบประมาณทำความสะอาดเนาะ
อืมประมาณเยอะกันนะ
อันที่ซื้อไปนี่ ไอ้ ซื้อไปให้ยาย
อืม นี่เป็นห้องอบรมสัมมนาเลยครับเนี่ย รับจัดสัมมนาที่นี่ เนี่ยมีประธานโฮอยู่ทางด้านในครับ สีทองอร่ามเลย โอ้โห นี่ฮะ
สีแดงก็สวยแล้วเสื้อไม่ใช่เสื้อแล้ว
ผ้าเอาใหญ่ อ๋อเขาเรียกเอาใหญ่เอาใหญ่ โอ้
โอเค
นะ เสื้อเป็นน้ำสวยเนาะ อ่ะ นี่ฮะ
เท้าอ่ะรองเท้า
แฟชั่น แฟชั่นเวียดนาม ชุดเวียดนามครับที่สวย โอ้ของขายของที่ระลึกครับ มี เพียบ นะครับ
นี่นี่เลย
ประมาณนี้จ้ะหนึ่งรอบละ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ
ดอกกาสลอง
มันส่วนฐานะเดินเพลินๆ ไปแล้วฮะฝากไว้ครับ อี พี นี้ นะครับอนุสรณ์สถาน โฮจิมินห์ จ้าไปไหน